นี่ไง นี่ไง โอ้โห ลนลนเก็บไปสองครับผม มากันแล้วครับสำหรับ ROG Phone เจ็ด ที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยกัน gaming สมาร์ทโฟนที่สเปค โอ้โห ท้าชนให้กับ พี ซี กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ROG Phone เจ็ด ตัวนี้ใช้ CPU เป็น Snapdragon แปด Gen สอง แปด Core สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แรมเขาให้มาเป็น ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิกะไบต์ บัส แปดพัน กว่าโคตรโหดเลย และที่สำคัญที่สุดนะครับ มีในฝั่งของการใช้งานการเล่นเกมได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ จาก CPU ที่แรงขึ้นและยังมีฟังก์ชันฟีเจอร์อย่าง Air Trigger ตัวที่เป็นตัว Ultrasonic อยู่นั่นเองนะครับ โอ้โห เจ๋งมากๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องลองเล่นให้ดูกันแล้วกันนะครับ ตัวหน้ากล่องนะครับที่ตัวซองเขาเนี่ยจะมีสติกเกอร์รับประกันโดย Synnex ประเทศไทย หนึ่ง ปีเต็มนั่นเองนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับตัวกล่อง ROG Phone 7 หรือ ROG Phone เจ็ด มีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ เป็นรุ่น ROG Phone เจ็ด ปกติ และ ROG Phone เจ็ด แบบ Ultimate ข้อแตกต่างของ เจ็ด ธรรมดากับ เจ็ด Ultimate ก็คือหน้าจอด้านหลังที่เป็นหน้าจอที่ สอง กับอีกส่วนหนึ่งก็คือแถมตัวพัดลมระบายความร้อนเสริมเพิ่มเติมมาด้วยนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับ กล่องถือว่าสวยใช้ได้นะฮะ ก็จะมีสกรีนเอาไว้สวยงามมากมายเลยในทุกๆฝั่ง ส่วนด้านหลังครับก็จะมีในเรื่องของสเปคฟีเจอร์ที่ระบุมาไว้แบบครบๆแบบนี้เลยนะฮะ ตัวสมาร์ทโฟน หน้าจอเขาเป็นหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ รุ่นก็จะมีเขียนเอาไว้นะฮะ ตัวนี้นี่เป็นรหัสของเขา ซึ่งรหัสตัวนี้จะเป็นในรุ่น เจ็ด ธรรมดานะครับ เปิดราคากันก่อนเลยสำหรับราคาตอนนี้นะครับ ถ้าพ่วงโปรของ เอ ไอ เอส ผมไปดูหน้าเว็บมาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่แรงเอาเรื่องเหมือนกัน แต่ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้จัดเต็มจริงๆ ต้องเรียกว่า gaming สมาร์ทโฟนนะครับ สมาร์ทโฟนเฉยๆไม่ได้แหละ เปิดกล่องมามีอะไรบ้าง เปิดกล่องออกมาก็เจอกับนี่ครับ เป็นตัว เข็มจิ้มซิมก่อนเลยอยู่ในตัวนี้ นี่ตัวกระดาษตรงนี้เหน็บมาไว้นะครับ ซึ่งเข็มจิ้มซิมเองก็จะมาในลวดลายที่พิเศษกว่านะครับ มีลูกเล่นมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนเข็มจิ้มซิมปกติทั่วไปแบบนี้นะครับ หายปุ๊บร้องไห้เลย เพราะมันสวยมากจริงๆนะครับ ใส่เก็บที่ไว้ก่อน ส่วนด้านในครับจะมีเป็นในฝั่งของคู่มือการใช้งาน นี่ปุ่มต่างๆที่มีระบุมาไว้จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ อืม detail ของเขารายละเอียดต่างๆ มาดูในคู่มือตัวนี้ได้ และก็จะมีด้านนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์ serial ของตัวสมาร์ทโฟนตัวนี้ มีตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวเคสที่แถมมาให้ เพราะว่า ROG Phone นั้นจะใช้เคสร่วมกับตัวอื่นๆไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเคสรุ่นเฉพาะของเขาเลย เป็นเคสแบบ อารมณ์นุดๆหน่อยนะ นี่แบบเปลือยๆหน่อยสวยดีนะครับ โชว์ในฝั่งของกล้อง โชว์ในฝั่งของไฟ อาร์ จี บี ใช่แล้วครับ ตัว gaming สมาร์ทโฟนตัวนี้มี อาร์ จี บี ด้วยปรับได้ แปด รูปแบบด้วยกันโคตรเท่ฮะ นี่ฮะ ROG Phone ตัวนี้นอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลง detail กันแต่เดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อนนะ อุปกรณ์ที่นอกเหนือจาก ตัวเคสแล้วก็จะมีที่ชาร์จนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ ROG นะครับ บอกเลยว่าชาร์จให้กับโน้ตบุ๊กได้สบาย เพราะว่าอะแดปเตอร์เขาให้มาเป็น หกสิบห้า วัตต์ รองรับ Quick Charge ห้าจุดศูนย์ พี ดี Charge สามจุดศูนย์ สเปคโหดมากพร้อมสายนะครับ ที่เป็นสาย Type C มาให้ด้วยสำหรับตัวสายเองค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะครับ นี่มีมาให้แบบนี้เลยนะ เป็นสายถักแข็งแรงแข็งแกร่งทนทาน รองรับตัว Quick Charge กับ พี ดี Charge ตามสเปคของอะแดปเตอร์ได้สบายเลยครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวสมาร์ทโฟนนะฮะ gaming สมาร์ทโฟนอยู่ในซองเรียบร้อย ให้มาดู detail คร่าวๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันนี่หน้าตาเขานะครับ ทำแทม ข้างหลัง เท่มากนะครับ เทียบกับ iPhone ผมหน่อยสิ <laughs> เป็นไงวะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ iPhone ผมดูเหงาไปเลยอ่ะ ดูเรียบไปเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลง detail กันนะครับ ในการใช้งานด้วย เดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันว่าเจ้า ROG Phone ตัวนี้ตอนเล่นเกมจริงเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆบอกไว้ก่อนว่า สเปคจอเขาเป็น AMOLED หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz อย่างโหด เดี๋ยวตามมาดูกันครับ มาเรามาเจาะลึกกันที่เจ้า ROG Phone เจ็ด ตัวนี้กันนะครับ เริ่มจากด้านหลังกันก่อนเลยก็แล้วกันนะ นี่คือฝาหลังของเจ้า ROG Phone เจ็ด นะครับ ก็ต้องบอกว่าดีไซน์ได้แม่ สวยดีเหมือนกันนะ ดีไซน์มันจะเหมือนกับตัวในฝั่งของตัวโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ก็จะมีกล้องด้านหลังตรงนี้ สาม ตัว มีแฟลชนะครับ กล้อง main ของเขาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ากล้องโหดใช้ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่หลักใหญ่ใจความของ gaming phone ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะจริงๆแล้วเขาต้องมาดูในเรื่องของสเปคใช่ไหมและการเล่นเกมใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนด้านหลังตรงนี้มันก็มี detail ทั้งไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเปล่งประกายด้านนี้โลโก้ ROG นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่เขาจัดวางนะครับ เขาจะจัดวางแบตเตอรี่แยกกัน สอง ก้อนนะ ก้อนที่ หนึ่ง กับก้อนที่ สอง ตรงนี้นะครับ สาเหตุว่าทำไมถึงวางแบตเตอรี่ สอง ก้อน เพราะว่าจะช่วยกระจายความร้อนนั่นเอง แล้วก็จะเอา CPU นะครับที่เป็นตัว Snapdragon แปด Gen สอง เนี่ยมาไว้ตรงกลาง มีระบบระบายความร้อนเป็น Vaperchamber ช่วยระบายความร้อนนั่นเอง สาเหตุที่เอา CPU ไว้ตรงกลางตรงนี้ เพราะว่านะครับจะช่วยให้การระบายความร้อนเวลาเราเล่นเกมเนี่ยจับ สอง มือแบบนี้ บริเวณนิ้วของเรามันจะไม่ร้อนนั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อโดดเด่นของเจ้าสมาร์ทโฟน gaming เครื่องนี้เลยนะครับ บริเวณด้านขวามือนะครับก็จะมีเป็น Air Trigger ซ้ายขวานะครับ ซึ่งก็จะแยกออกได้เป็น Air Trigger สอง ปุ่มตรงนี้ มีตัวปุ่มเพิ่มลดเสียง มีตัวปุ่ม Power นะครับที่เป็นคลิปสีแดงตรงนี้ด้วย ส่วนบริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องเชื่อมต่อที่เป็นตัว ยู เอส บี กับ Connect ของตัวพัดลมระบายความร้อนของเจ้า ROG นะครับ แล้วก็จะมีถาดใส่ซิมนะครับ ซึ่งถาดใส่ซิมก็จะเป็นสีแดงสวยมาก โดดเด่นทีเดียวเชียว ด้านล่างของตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะมีนี่ฮะ เป็นตัวช่อง ยู เอส บี Charger อีกหนึ่งช่อง มีตัวแจ็คหูฟังนะครับ ตรงนี้ดีมากๆนะครับ เพราะยังมีแจ็คหูฟังอยู่ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่หลายๆ รุ่นไม่มีแล้วนะ หน้าจอเองครับสำหรับหน้าจอเจ้า ROG Phone นะฮะ ตัวนี้เขาให้หน้าจอมาเป็นหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดของเขา ก็จะเป็นความละเอียดในระดับ Full เอช ดี Plus นะครับสำหรับความละเอียดบนหน้าจอตัวนี้นะ จะมีความละเอียดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดคูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ เป็น AMOLED ของ Samsung เขา ตัว refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ นะครับ ซึ่งจะใช้งานในกรณีที่ใช้งานการเล่นเกมเป็นต้นนะครับ สามารถปรับลด refresh rate ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เก้าสิบ เฮิรตซ์ หกสิบ เฮิรตซ์ ได้เช่นกันนะครับ ลำโพงเขาจะมีลำโพงเป็นคู่หน้านะครับ ลำโพงคู่หน้านะครับ ยิงเข้าหาผู้ฟังบนและล่างตรงนี้นะครับ ขนาดของลำโพงนะครับจะอยู่ที่ สิบสองคูณสิบหก มิลลิเมตรเลยนะครับ ใช้เป็น Android นะครับ ที่เป็น Android 13 ด้วย ถือว่าเออน่าสนใจดี นี่คือ detail ของตัวสมาร์ทโฟนนะครับในฝากฝั่งของซอฟต์แวร์นะครับ แน่นอนครับมันครอบด้วยตัว ยู ไอ ของ ROG นะครับ แต่พื้นฐานเขาก็จะเป็น Android แต่ต้องบอกว่าตัวที่เขาทำมาครอบนะครับ แจ๋วมากๆนะ ยกตัวอย่างฟังก์ชันฟีเจอร์ตัวนี้ละกันก็เป็น Armory Crate ดูดิ อย่างเท่นะครับ Armory Crate ก็แน่นอนใครใช้ พี ซี มาคงทราบกันดีนะครับ ก็จะมีทั้งเกม Library แบบนี้นะครับ ตั้งค่า Scenario ได้การใช้งานต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดของเขามี X Mode มี Dynamic Mode Ultra Durable แล้วก็เป็นโหมด Custom X Mode นะครับ ก็จะเป็นโหมดสำหรับคนที่เอาไว้ใช้ดูหนัง X ไม่ใช่ <laughs> แม่อะไรวะเนี่ย X Mode ก็จะเอาไว้สำหรับคนที่เล่นเกมนะครับ ผมไปทางนี้ตลอดเลยเว้ย Dynamic Mode ก็จะเป็นโหมดทั่วไปนะครับ เราใช้สมาร์ทโฟนดูหนังฟังเพลงนะครับ ทั่วไปก็ใช้ Dynamic ได้ หรือ กรณีที่อยากจะถนอมแบตก็เป็น Ultra Durable ได้ แบตเตอรี่เข้ามาเป็น หกพัน มิลลิแอมป์ต้องบอกว่าแบตมาให้แบบจุใจเลยนะครับ ด้านบนเองก็จะโชว์ status นะครับ สถานะของสมาร์ทโฟนตอนนี้นะ เช่น CPU ร้อนเท่าไหร่ การ์ดจอร้อนเท่าไหร่นะครับ ตัวการ์ดจอยังไม่ได้พูดถึงไปก็จะเป็น Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีตัว Memory หรือตัว RAM นะครับ สิบหก กิกะไบต์ อย่างที่แจ้งไปเนาะ bus เขาเป็น bus แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ LPDDR5X เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับ เซตค่า scenario การใช้งานได้แล้ว เซตไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัว Cooling ของเขานะครับ สามารถซื้อแยกมาใส่ได้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเพื่อนๆ อยากจะตัวจบเลยก็ซื้อตัว Ultimate ก็ได้นะครับ ที่เก็บข้อมูลของเขานะครับ ภายในเครื่องจะมีมาให้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ เป็น standard ใหม่ UFS สี่จุดศูนย์ speed นี่ถือว่าเร็วที่สุดในตอนนี้สำหรับตัวสมาร์ทโฟนเลยก็ว่าได้นะครับ ความสว่างของเขานะครับ หน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nit สูงสุดนะครับ ต้องบอกว่าสว่างตาแตกกันเลยนะฮะ ด้านนี้ก็จะมีตัวแบตเตอรี่ด้วยที่บอกไว้ว่าถ้าเปิดใช้งานประมาณนี้จะอยู่ได้อีกกี่ชั่วโมง อย่างในจอสมาร์ทโฟนตัวนี้ก็โชว์ไว้ สิบสาม ชั่วโมงนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการเล่นเกมกันนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีซอฟต์แวร์นะครับที่ชื่อว่า Game Genie เข้ามาช่วยด้วย เดี๋ยวลองเข้า พับ จี ดู และน่าจะพอเห็นภาพกันตอนเล่นเกมจริงนะครับ นี่ครับเราอยู่กันในเกม พับ จี กันแล้ว เดี๋ยวให้ดูกันนะครับว่าตอนเล่นเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นมาดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้คือซอฟต์แวร์ที่เขาทำครอบมาชื่อว่า Game Genie นะครับ โดยจะมีตัวโปรไฟล์ให้เลือกอยู่ด้วยกัน สี่ โปรไฟล์นะครับ กรณีที่เราอยากจะเล่นเกมแบบจัดเต็มมากๆ แนะนำว่าให้ใช้เป็น X Mode นะครับ X Mode ก็จะเร่งประสิทธิภาพของเครื่องให้สูงที่สุดนั่นเอง Refresh Rate ตอนนี้นะครับ สามารถแตะเลือกได้นะฮะ มีตั้งแต่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ Real Time Info ก็จะโชว์สถานะบริเวณด้านบนนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ เยอะมากนะครับสำหรับการใช้งานเล่นเกมนะครับ บนเจ้า gaming สมาร์ทโฟนตัวนี้ส่วนด้านขวาครับ ก็จะเป็นในฝั่งของ ROG Instant Master Macro Mapping ต่างๆ Air Trigger ต่างๆ นะครับ ที่สามารถตั้งค่าได้ อย่างตัว Air Trigger ตัวนี้ผมตั้งค่าเอาไว้นะครับ ปุ่มซ้ายบน สอง อันผมตั้งเป็น Reload นะครับ บริเวณด้านตัวใกล้ ตัวไกลตั้งเป็น Zoom นะครับ ขึ้น Scope เนาะ ส่วนด้านขวาผมตั้งไว้เป็นการยิงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนเล่นจริงจะเป็นยังไงนะครับ นี่ไง อันนี้เป็นยิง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 ต่อยต่อยต่อยฟันฟันฟันนะครับ ภาพในเกมนะฮะผมตั้งค่าไว้นะครับในรูปแบบปรับสุดนะครับของ พับ จี Mobile นะครับ เร่งเสียงให้สุดด้วย เพื่อฟังเสียงฝีเท้ากันไป อันนี้นะฮะขึ้น scope ครับ แล้วก็ยิง ใช้ตัว Air Trigger ได้เลยนะครับ อันนี้ Out Scope นะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะเป็นตัว Inventory ของเรา Backpack ของเรานั่นเอง เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะครับ ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้เล่นเกม mobile แบบจริงจังมาสักระยะแล้วเหมือนกัน จริงๆก็ไม่ได้เล่นเกมอะไรมานานแล้วเหมือนกัน <laughs> งานเยอะนะครับ มีเล่นแบบโฉบๆเฉียวๆบ้าง แต่พอมาเล่นแบบนี้แล้วมันก็ดูแบบเฮ้ยเจ๋งดีเนาะ มือเราก็ต้องไปอยู่ที่ trigger ตรงนี้นะครับ รอเอาไว้ เดี๋ยวลองเดินดูกันว่าจะมีตัวมาให้เรายิงหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าหินเหมือนกันนะด่านนี้ บวกกันไวมากๆเลยนะครับ หน้าจอก็บอกได้เลยว่าลื่นไหลนะครับ อันนี้ปรับสุดด้วย frame rate ของ พับ จี เองก็จะอยู่ช่วงตอนนี้นะครับ เท่าที่เห็นคือ สี่สิบ เอฟ พี เอส เป็นแบบ โฟร์ เค นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าผมปรับภาพแบบไหน กราฟิกเป็น Ultra เอช ดี นะครับ frame rate เป็น Ultra เอช ดี เฮ้ย เสียงเหมือนได้ยินฝีเท้าเปล่าหรือหลอนไปเอง <laughs> นี่นะครับ ตั้งค่ากราฟิกสุดหมดนะครับ สีเป็น Colorful สีสันสดใสเลยนะฮะ สุดของเกมเลยก็ว่าได้นะ ตอนนี้ที่ปรับได้นะครับ ยิงคู่ไปก่อน ยิงคู่ไปก่อน หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วใหญ่เต็มตาเลยนะครับ ได้ยินเสียงฝีเท้า เฮ้ย ไหนวะ ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย
I need consumables.
อ๋อ เพิ่งเห็นโถ นี่ไง นี่ไง โอ้โห ลนลนเก็บไปสองครับผม ได้ด้วย ได้ด้วย หุย ดีนะเจอบอท <laughs> ถ้าเจอคนอาจจะไม่รอด คือได้ยินเสียงแล้วแหละแต่ลนอยู่นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะ กับ พับ จี นะครับ นี่ยิงแบบไม่ไม่ขึ้น scope นี่ไง จัดไปหนึ่งศพก็เนี่ยฮะ เล่นได้เฟี้ยวมาก พริ้วมากนะครับ โดยเฉพาะกับเกมในรูปแบบที่ใช้ปุ่มค่อนข้างเยอะนะครับ Air Trigger นี่มาเป็นตัวช่วยได้ดีเลย ซึ่งเราก็สามารถตั้งค่าได้หลากหลายมากนะ มาในแบบสองปุ่มแบบสไลด์นะครับ สไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้ Dual Control นะครับ ปุ่มซ้ายปุ่มขวาเป็น Motion Control ก็ได้ แล้วก็ตัว Cooler Button ก็ได้ด้วย เอาโดนโดน เอาเอาบอท นี่ <laughs> ฝันไม่เถอะเจ้าบอท <laughs> แบบนี้เลยถ้าเป็นคนเขาตายไปแล้วแหละ แต่นี่มันเป็นบอทไงเนาะอ่ะนี่ก็คือการใช้งานนะครับของเจ้า ROG Phone ต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูคลิปกันบ้างดีกว่า เวลาถ้าเราไม่เล่นเกมแล้วเราดูคลิปจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนตอนนี้ที่ใช้งานอยู่ผมตั้งค่าไว้นะครับ จะเป็นในรูปแบบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ต้องบอกว่าลื่นจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูพวกคลิป YouTube กันดีกว่า ไปครับ เรามาลองดูคลิปกันบ้างนะครับ อันนี้เป็น YouTube เนาะ บริษัทฮานะครับ ปิดเสียงไว้
ไซแคปซูล
ไอ
บอกครบทุกฟังก์ชันเลยครับ และที่สำคัญแถมยังโชว์
ลองเปิดมาดูคลิปก็จะเห็นว่าตัวคลิปนั้น
ยังไม่จบ
จะเหลือขอบนะครับ เพราะด้วยความที่อัตราส่วนของตัวสมาร์ทโฟนตัวนี้มันไม่ใช่อัตราส่วนที่เป็น สิบหก เก้า มันขยายออกข้างเนี่ยจะเป็นขอบซ้ายขอบขวาแบบนี้ แต่ก็ดูได้คมชัดลื่นไหลนะครับ เสียงคือต้องบอกว่า
ยังเล่นดีขนาดนี้ นี่ถ้าเล่นเป็นก้อนหินจะเล่นดีขนาดไหนคะเนี่ยอาจารย์ปู
โอ้โห ดัง อลังการมาก
เอาง่ายๆคือไปออกรถมือสองใช่ไหมแล้ว
ใช่
ผีมันตามมา
ผีตามเรามา
ผีมีจริง
เฮ้ยเฮ้ยต้องตามเราดิ ผีเผลอไม่ได้เลย
ผีมีจริงเหรอวะ
นี่ฮะ ต้องบอกว่าเสียงกระหึ่มจริงๆนะครับ นี่คือตัว ROG Phone เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ โอ้โห ROG Phone เจ็ด นี่ทำ iPhone ผมหงอยไปเลย หลักๆเลย refresh rate ต่างกันโคตรเยอะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ความลื่นไหลตอนเล่นเกม แม่มันไหลตั้งแต่หน้าจอแล้วเนาะ ยิ่งถ้าได้เกมใหม่ๆที่ frame rate มันไหลๆนะครับ ใน mobile นี่จะยิ่งฟินเลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเจ้า ROG Phone ก็เป็นสมาร์ทโฟนในกลุ่มของ gaming หรือ gaming สมาร์ทโฟนนั่นแหละที่สำหรับสายเกมเมอร์จริงๆนะครับ หรือว่าคนชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจนะครับ แต่ไม่อยากพกเครื่องเกม handheld ใหญ่ๆ หนักๆนะครับ หรือว่าบางทีอยากจะพกแค่อะไรอย่างเดียวอ่ะ เช่นสมาร์ทโฟนก็สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวไปเลยไม่อยากพกเครื่องเกมหรือโน้ตบุ๊กไปด้วย เวลาว่างแล้วก็เล่นเกม หรือบางคนชอบความจริงจังในการเล่นเกม เจ้า ROG Phone เจ็ด ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แต่หลายๆคนต้องทราบเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าเจ้า gaming สมาร์ทโฟนตัวนี้ ROG Phone เจ็ด ราคาเขาไม่ธรรมดานะครับ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน นี่คือในรูปแบบที่ติดโปรโมชั่นนะครับ ใครที่อยากจะได้อะไรที่มันจบในตัวเดียวเล่นเกมได้ใช้เป็นสมาร์ทโฟนได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันเล่นเกมได้ลื่นไหลมากๆด้วย ตัวนี้คือตัวจบแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นในลักษณะที่มันจอใหญ่ขึ้น หรือว่าเล่นได้สะดวกขึ้น อีกไม่นานนี้นะครับ ทาง ROG Phone ก็จะมีตัว gaming นะครับที่เป็น Handheld Gaming จริงๆเลยนะ นั่นก็คือเจ้า ROG Ally นะครับ เดี๋ยวซื้อตัวนั้นก็ได้ ส่วนมือถือที่เราใช้เราอาจจะใช้เครื่องเก่าไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะจบในตัว พกเครื่องเดียวจบ ROG Phone เจ็ด คือคำตอบที่ดีเลย หรือถ้าอยากจะได้อุปกรณ์เสริมด้วยอยากจะได้ตัวที่มันมีหน้าจอที่ สอง ด้วย ROG Phone เจ็ด Ultimate ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ ก็เลือกเอาตามการใช้งานก็แล้วกันนะครับ เงินเพื่อนๆ ลองตัดสินใจดูกันแล้วกัน ส่วนตัว ADBIG นั้นนะครับ ถ้าถามว่า ROG Phone 7 หรือ ROG Phone เจ็ด เหมาะกับตัวผมไหม ผมบอกได้เลยว่าอาจจะไม่เหมาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะทีเดียว เพราะส่วนใหญ่ผมไม่ได้เล่นเกมใน mobile นะครับ ในมือถือสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเล่นในคอม ถ้าพกสมาร์ทโฟนนะครับกับเครื่องเกมหรือสมาร์ทโฟนกับ gaming โน้ตบุ๊กอาจจะเหมาะสมกับผมมากกว่า แต่หลายๆคนถ้าเลือกได้เพียงแค่อย่างเดียว ROG Phone เจ็ด เครื่องนี้ก็ถือว่าเหมาะสมใช้ได้เหมือนกันนะครับ ลองไปเล่นดูก่อนก็ได้นะที่ เอ ไอ เอส Shop มีโปรโมชั่นพิเศษกันด้วยแถมหูฟังเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะ มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเจ้า ROG Phone เจ็ด ก็พิมพ์เอาไว้ได้เลยนะครับ หรืออยากให้รีวิวอะไรนั้นพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ